สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้ก็ ตอนเช้าๆอากาศครึมๆนะครับ ฝนก็ตกมาเล็กน้อยนะครับ ตก ยังบ่ทันได้ เป็นน้ำเป็นหยังอยู่นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ในสวนของเรานะครับ เราควายออกลามเล็มหญ้า ทั้งตัวก็ลงลอยน้ำ มุดน้ำเล่นอยู่นะครับ นะ หลายหม่องหลายบ่อนกะ คือสิหว่านข้าวหยอดข้าวกันเบิดแล้วนะครับหลายหม่องหลายบ่อนก็ตกกล้าแล้ว นะครับ นี่คือ ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ลงมุดน้ำ <laughs> นะ อากาศก็ดีครับมื้อนี้อากาศดีครับ อากาศครึมๆนะครับ นะก็กำลังปลงขึ้นมา ให้ควายได้เล็มนะครับ ภาพ บริเวณสวนของเรานะครับ เอาเป็นกำลังใจให้พี่น้อง หลายๆท่านที่ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็คือเก่านะครับ ราคาก็ ยังบ่ขึ้นอยู่ ยังบ่ขึ้นยังราคาเก่าราคาเดิม เพิ่นก็เล็มหญ้าอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ เขียวๆเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็ ให้พี่ให้น้อง สุผู้สุคนเบิ่ง ให้ ก็นี่ละพี่น้องก็ลาอยู่นำคูสระนำขอบสระ แล้วก็หาหญ้ามาให้กินเสริมกันนะครับ ลางเทื่อก็มื้อสองมื้อเราจั่งเอาออกจากคอกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่สิให้เพิ่นมาย่าง ยืดเส้นยืดสายเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาย่างเล็มหญ้านะครับ นา นาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นาข้างข้างที่เคยเราไปเลี้ยงไปล่ามมันก็ ข้าวใหญ่เบิดแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็หว่านข้าวหยอดข้าวเบิดแล้ว นี่ล่ะครับ ภาพบรรยากาศในสวนของเราในหน้าการเฮ็ดนานะครับ เลี้ยงไว้ นำขอบสระคูสระนี่ละ แล้วก็เอาเข้าคอกอยู่ในคอก หาหญ้าให้กินนะครับพี่น้อง ฮะ พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อละเล็กละน้อย ส่งมอบบรรยากาศ ครึ้มๆให้พี่ให้น้องสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับขอลาไปกับภาพ บรรยากาศของเจ้าโบอิ้งมุดน้ำโซนะครับพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงกะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม